ทักทายสบายดี FC พ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวฝั่งยุโรป สั่นแถว ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็จะมาหากินพี่น้อง หาลงไอ้โง่ หญ้าก็หกหลายพี่น้องเอ้ย คุณ ฝนดี สูง เกือบเพียงคอ บุกป่าฝ่าดงไปห่างพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินยามใดก็ ฝนสิตกซุมื้อ ฟ้ามืดฟ้ามัวแล้วเนี่ย ติดตามกันยาวๆพี่น้อง นี่เขาก็เตรียมอีโง่ไว้นี่แล้ว เอาอีโง่ลงน้ำ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเขาก็สิมาติดไฟครับ ติดไฟใส่นี่พี่น้อง ผูกไฟฉายใส่นี่ เพราะว่าลงไอ้โง่ต้องใช้ไฟล่อนะครับเด้อ ตอนนี้เขาก็ได้ลงไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ลง3ตัวพอ เหลือติดไฟอย่างเดียว ก็คือติดไฟฉายครับ ผูกไข่มองฟางผูกอยู่ พอเขาลงอีโง่กุ้งเนี่ยเขาต้องติดไฟนะครับเด้อ บ่ติดไฟกุ้งมันบ่เข้าเด้ สัตว์น้ำทุกอย่างนะถ้าติดไฟล่อเนี่ย ของมันจะมาเล่นน้ำพี่น้อง มาเล่นน้ำเล่นไฟ เล่นไฟใน ไอ้โง่เขา มันจังสิเข้าถ้าบ่ติดไฟมันบ่เข้า ติดตามกันยาวๆ สำหรับมื้อนี้ก็สิมาสาธิตวิธีดักกุ้งแบบบ่ใส่เหยื่อนะครับเด้อ อาจจะเคยเห็นคลิปแต่ในยังอ่ะ ที่เป็นมุ้งกระโจมว่ะ กระโจมดักกุ้งอ่ะอันนั้นเขาสิใส่เหยื่อ อันนี้เขาดักแบบไอ้โง่หรือไอ้หลง บ่ใส่เหยื่อครับ แต่ว่าหันสิได้หลาย คือเขาสิใช้ไฟนี่ล่อครับพี่น้องนี่ ไฟฉายครับ ไฟฉายเขาต้องห่อก่อนนะครับเด้อเพื่อกลางคืนฝนตก มันสิพังเพราะว่าเขาซื้อมากับเป็นไฟฉายที่ ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าไฟฉายนี่มันต้องเปิดให้ฮอดเช้านะครับเด้อ บ่แม่นเปิดแป๊บเดียวเบิดบ่แม่นต้องเปิดให้ฮอดมื้อเช้า เพราะมื้อเช้าเขาสิเก็บเที่ยเดียวเนาะ โอเคครับไปติดตามกันครับ เราต้องเปิดไฟรอครับกุ้งจังสิเข้ากุ้งสิมาเล่นน้ำ บ่แม่นเล่นน้ำแม่นเล่นไฟ กุ้งสิมักเล่นไฟพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็ติดไฟเรียบร้อย มือแรงครับพระอาทิตย์ตกดินเขาจะสิมาเปิดไฟ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาพี่น้องหรือ 6 โมง ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดิน เขาก็จะมาเปิดไฟไว้เลยครับบัดนี้ ครับ เปิดแล้วก็ กดแชร์ครับให้มันรีให้มันเบาที่สุด ครับเด้อ เพราะว่าตั้งเสียไฟแห้งได้ตั้งเสียกุ้งมันก็ตื่น ก็คือเขาไปเที่ยวเทคเที่ยวบาร์นะไฟแจ้งอะไรกับบ่กล้าเต้นเด้ ต้องดีลี เพื่อที่จะล่อกุ้งให้มาเล่นไฟพี่น้อง โอเคมื้อนี้ก็วางไว้3ตัวพี่น้อง ก็วางหลายย่านฝนตกถ้าฝนตกแล้วมันแบกของออกไปขายยาก ครับบรรยากาศยามมื้อแลง เดี๋ยวไปเปิดหลังต่อไปครับ ฟ้าเหลืองฟ้าแดงเป็นตาญาติพี่น้อง เห็นบ่ เกิดจะเกิดพายุอีกรอบแถวบุญนี่ สิบ่ท่วมซะบ่เมืองไทยบาดนี่ นี่ครับ ทิศใดก็แดงไปเบิด โอเคครับ เปิดหลังต่อไป ไฟนี่ก็สมควรที่จะเป็นไฟเหลืองครับเด้อ ไฟขาวมันก็บ่อยากเข้าเด้ ต้องเป็นไฟเหลืองๆออกสีส้มๆจักหน่อยเนี่ยเข้าดี เปิดดีๆพี่น้องอย่าเปิดแห้ง เดี๋ยวมันสิตื่น แจ้งอะไรก็ตื่น โอเคครับ ตอนตี 3ครับ ติดตามน้ำกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3พี่น้อง สิพามากู้อีโง่บัดนี้ เห็นมา มืด เดี๋ยวมาติดตามตอนกู้นะครับเนาะ ตอนกู้ก็อาจสิบ่ได้ถ่ายนะครับ มันช่วยเหลือกู้มันอาจสิบ่มีหม่องตั้งกล้อง นี่ก็คือผลงานสำหรับคืนนี้ครับพี่น้อง ได้เต็มเกือบเต็มตะกร้าหัว ครับ มาครับ ถ้าเขาใส่ไฟมันจะได้หลายพี่น้อง ใส่ไฟหล่อ ถ้าบ่มีไฟมันได้หน่อย ก็ต้องเอาไฟรอเอา กุ้งเป็นกุ้งขาว ใส่คือคัดใส่ได้พี่น้อง คัดใส่ส่งลูกแม่ค้าไปเลย ที่เขากู้ ตี 3ก็เพราะว่า ตอน6 โมงเช้านี่เขาต้องส่งแม่ค้าแล้วครับพี่น้อง เขาก็เลยกู้แต่เด็ก กุ้งตายหลายนี่ เห็นบ่ ตาย เหลืองๆอาจจะติดโดนบ่มันเป็นโรคกับบ่ฮู้นี่ ถ้าเขาบ่ใส่ไฟมันสิบ่ค่อยถึก ถ้าเขาใส่ไฟมันก็เข้าหลายเนี่ย ให้ยังแค่3อันนะครับเนี่ย เอาไปเขาก็จะคัดใส่ส่งแม่ค้าตอน6 โมงเช้าพี่น้อง ใครอยากก็มาเรียกซอยเด้อ <laughs> ตัวใหญ่ๆกำลังงามเลยเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้มาติดตามรับชม กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง ขอบคุณหลายๆโอเคแล้วก็สิส่งแม่ค้าครับมาเนี่ยจะเรียกส่งแม่ค้า ขอบคุณครับ